สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่ของเรานะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเรานะคะ เป็นรถรุ่น M นะคะ ก็จะมี Mu ห้าสิบห้า นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะคะ Mu ห้าสิบเจ็ด ฟรีดาวนะคะ แล้วก็จะมีตัว M หกสิบสอง นะคะ ที่เข้ามารอบนี้เข้ามาด้วยกัน สี่ รายการนะคะ อีกคันกำลังขนส่งเข้ามาถึงร้านนะคะ ขอนำเสนอเป็นคันแรกเลยนะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะคูโบต้า M หกสองสี่ศูนย์ S U นะคะ M หกสองสี่ศูนย์ S U นะคะ M หกสิบสอง ของเรานะคะ คันนี้หมายเลขที่ หนึ่งหกสาม นะคะ สีสวยสีเดิมทั้งคันนะคะ ยางหน้ายางหลังสวยนะคะ จุดพ่วงด้านหลังสีเดิมนะคะ ยังไม่มีรอยแกะนะคะ คันนี้สภาพเดิมสีสวยด้วยนะคะ แปดร้อย ชั่วโมงนะคะ ใช้งาน แปดร้อย ชั่วโมง รถปี หกห้า เปิดราคาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ หมายเลขที่ หนึ่งหกสาม นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ในราคานี้เก็บงานให้รอบคันนะคะ แถมอุปกรณ์ใบดันหน้าและผานหลังนะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นผานบุกเบิกก็ได้เลยนะคะ อยากได้เป็นผานพวนก็ได้เลยนะคะ จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ หมายเลขที่ หนึ่งหกสาม นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ดาว หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ขยับมาอีกคันนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกห้า เหมือนกันนะคะ จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ M หกสิบสอง ในราคาที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ถูกๆเลยนะคะ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าดาวเริ่มต้นได้ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ สีสวยสีเดิมเหมือนกันเลยนะคะ จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ สีสวยสีเดิม เบาะยังไม่มีขาดนะคะ หลังเบาะนะคะ ถลอกเพียงเล็กน้อยนะคะ สีหลังเบาะถลอกเล็กน้อยนะคะ ฝาครอบเครื่องยังเป็นสีเดิมอยู่นะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ น็อตต่างๆยังอยู่ครบนะคะ สีน็อตยังเป็นสีเดิมอยู่นะคะ ยางหลังสวยนะคะ คันนี้กระทะล้อก็ยังสวยอยู่นะคะ M หกสิบสอง นะคะ คันนี้ปี หกห้า หมายเลขที่ หนึ่งหกสี่ นะคะ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสนใจจดหมายเลขไว้ได้เลย หมายเลขที่ หนึ่งหกสี่ นะคะ อุปกรณ์แถมให้ สอง ชิ้น ใบดันดินหน้าและผานหลังเหมือนกันนะคะ ขยับมาอีกคันนะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คันนี้ปี หกสี่ นะคะ ในราคาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเหมือนกันเลยนะคะ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท สีใบมีดยังสวยอยู่นะคะ สีใบมีดถลอกเล็กน้อยนะคะ สีคานใบมีดยังสวยอยู่นะคะ ยางหน้ายางหลังสวยนะคะ ในสภาพนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คันนี้แถมเวทถ่วงหลังมาให้ด้วยนะคะ ฝาครอบเครื่องสีสวยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ท่อนยังไม่ได้ตัดนะคะ ยังเป็นคลัตช์เดิมอยู่ เบาะก็ยังไม่ขาดนะคะ สีหลังเบาะไม่ถลอกเลยนะคะ พวงมาลัยหรือว่าจุดต่างๆยังแน่นดีอยู่นะคะ คันนี้หมายเลขที่ หนึ่งหกห้า นะคะ หมายเลขที่ หนึ่งหกห้า นะคะ จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ หมายเลขที่ หนึ่งหกห้า นะคะ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ คันนี้ดาว หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ ขยับมาอีกคันนะคะ คันนี้ติดจองไปแล้วนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ M U ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ คันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเปิด เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อในช่วงโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ปี หกห้า เหมือนกันนะคะ สภาพนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ M U ห้าเจ็ด ของเรานะคะ ขยับมาอีกคันจะเป็นตัว M U ห้าห้า นะคะ ตัวนี้ M U ห้าห้า นะคะ เป็นรถปี หกสอง นะคะ เป็นรถปี หกสอง คันนี้ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหลังยังสวยอยู่นะคะ สีใบมีดถลอกเล็กน้อยนะคะ มีสนิมขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่คันนี้ขายในราคาที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นก็ยังมีอยู่นะคะ คันนี้ดาวน้อยที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจตัว M U ห้าห้า นะคะ ก็จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ คันนี้หมายเลขที่ หนึ่งสี่หก นะคะ หมายเลขที่ หนึ่งสี่หก นะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ หมายเลขที่ หนึ่งสี่หก ตัว M U ห้าห้า นะคะ อุปกรณ์ สองชิ้น ใบมีดดันดินและผานหลังนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ค่ะ หรือว่าจะแวะเข้ามาชมที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สนใจให้รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ M หกสิบสอง ของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ตัว M U ห้าเจ็ด ก็มีฟรีดาวน์นะคะ M U ห้าห้า ก็มีฟรีดาวน์นะคะ สนใจโทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ